ครับผม สวัสดี ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกันยายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง แบ่งปันห้าหกเจ็ด แบ่งปันห้าหกแล้วก็เจ็ดนะ แบ่งปัน สามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับสิบหน่วยบน เอส เอ เค ห้าหกสาม เบ่งปันห้าเบ่งปันหกแล้วก็เบ่งปันสาม จับคู่แปดสามเก้าสาม หนึ่งสามห้าสามหกสาม แปดสามเก้าสามหนึ่งสามห้าสามหกสามท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทาง เด่นบนเด่นล่าง ฝั่งซ้ายก็เป็นแนวทางเด่นบนนะ หกเจ็ด แปดเก้าสี่ ฝั่งขวาสี่หกเก้าหนึ่งสอง สี่หกเก้าหนึ่งสอง ก็แนวทางที่มาผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดบน กระเบ่งปานหกสามห้า หกสามแปด เก้าสามแปด สามห้าสามแปด ส่วนคู่ล่างสองห้าสองแปด สองห้าสองแปด ต่อไป ครับผมใบนี้วันชาย ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วย หลักหน่วย สี่สูตร อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับสี่สูตรชูหนึ่งห้า สี่สูตรชูหนึ่งชูห้า ต่อไปครับผมแมงปอ แมงปอแบ่งปันอีกแล้วนะเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าสาม เจ็ดแปดสาม เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสี่ห้าเก้าสาม สองตัวบนล่าง เก้าสี่เก้าสามเก้าห้าเก้าหก แปดสามเจ็ดสามศูนย์สามศูนย์สี่เจ็ดหนึ่ง แมงปอเจ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางของชนะพล แบ่งปันแนวทาง ดับบน อดีตดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับหก ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียวนะ ดับหกตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง คู่สองตัวท่านผู้ชม สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้านะท่านก็ไล่ไปเนาะ คลิปหน้าจอได้เนาะ ท่านนี้ก็แบ่งปันคู่สองตัวให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยบนสองสำนัก ชูนนะ ราศีกรกฎแล้วก็ เจ้าฝั่ง เจ้าฝั่งซ้ายมือ ก็แบ่งปัน ชูนสามสี่ห้า หกแปดเก้า สามสี่ห้าหกแปดเก้า สามสี่ห้าหกแปดเก้านะท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลย ปินมี่ดับสิบบน ปินมี่ดับ สิบบน เบ่งปันดับแปด เบ่งปันดับแปดตัวเดียวนะท่านผู้ชม ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวนะ ปินมี่เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับ เอ เค คนปีกุลเบ่งปันแนวทาง เด่นคู่สองตัวล่าง หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด สี่สาม แปดสามแปดสี่ และก็เด่นแต้มหนึ่งสองเจ็ดแปด เด่นแต้มหนึ่งสองเจ็ดแปด ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนกันล่างท่านผู้ชม ก็แบ่งปันห้าสี่ห้าแปดห้าเก้า สี่แปดสี่เก้าสี่ แปดเก้าสี่เก้า สามสองสามเจ็ดสามหกสองเจ็ดหกเจ็ด และก็สองหก แบ่งปันบนกันล่างล่างกันบน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้หารเดียว เก้าสามเจ็ด เจ็ดเก้าสาม สามเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสาม เก้าเจ็ดสาม สามเจ็ดสามเก้า สามเจ็ดเก้านะก็เป็นแนวทางสูตร ชุดเดียวสามตัว คูณหกประตู ต่อไปครับผมใบนี้ ยืนสามตัวบน เก้าสามหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง สองชุดนะท่านผู้ชม รวมสองชุดให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ สองตัวบนนะ ก็แบ่งปัน ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับศูนย์หนึ่งจับคู่กับศูนย์สองสี่นะท่าน ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ สี่คู่นะ สิบหน่วยจับคู่นะท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้สองตัวบน หกแปดแปดหกสามหนึ่งศูนย์สี่ แบ่งปันสี่คู่นะท่านผู้ชมนะแบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา ไปต่อ กันเลยใบนี้ครับ X นานา สามห้า X นาแบ่งปันสามห้าสองตัว แนวทานร้อย ร้อยสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ขุนพี่พร หน่วยล่าง หน่วยล่างสี่ตัว หนึ่งสองสี่เจ็ด หนึ่งสองสี่เจ็ดนะสี่ตัว เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ใบนี้ก็แบ่งปันทันเด่นล่าง แบบสี่ตัวนะ อดีตก็ผ่าน อดีตก็ผ่านในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสองห้าศูนย์ หนึ่ง สองห้าศูนย์หนึ่งนะท่านผู้ชม สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ใบนี้ก็เป็นอดีตนะหลักหน่วยศูนย์สามห้าหกเก้าเนาะ สี่ตัวนะใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะศูนย์สามสี่แปดเก้าหกท่านผู้ชมนะ ศูนย์หน่วยบนสองเจ้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเต็มล่าง ก็แบ่งปัน สี่หนึ่งสามเก้า สี่หนึ่งสามเก้านะ แบ่งปันเต็มสี่เต็มหนึ่ง เต็มสามเต็มเก้า สี่หนึ่งสามเก้า ต่อไปครับผมดับสิบบุญ ดับหน่วยบุญ ฝั่ง ซ้ายมือ ดับสิบบุญฝั่งขวามือดับหน่วยบุญ ดับสอง ดับหนึ่ง สิบหน่วยนะ สรุปแล้วดับคู่ตรองสองหนึ่ง นะดับคู่ตรองสองหนึ่งดับคู่สองตัว บนท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะท่านผู้ชมเนาะคลิปหน้าจอได้นะ คลิปหน้าจอได้ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ลือลั่นสนั่นเมือง เบ่งปันหกหนึ่ง หกสองหกสี่หกเจ็ด หกหนึ่งหกสองหกสี่หกเจ็ดนะ สี่คู่นะแบ่งปันสี่คู่นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้นักรบอิสระ วิ่งสองตัว เบ่งปันอดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งสอง หนึ่งสองนะ ดึงสองหนึ่งสองดึงสองนะ หนึ่งสองดึงสอง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนสองตัวท่านผู้ชม ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสามแปด สามแปดนะ แนวทางที่แล้วแปดสามผ่านแปด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสามแปด สามแปด ต่อไปครับผมใบนี้เวียงพิงดับหน่วยโบน เวียงพิงดับหน่วยโบน เบ่งปัน ดับสาม เบ่งปันดับสามนะ เบ่งปันดับสาม เบ่งปันดับ ตัวเดียวสามดับสามตัวเดียวนะ ไปต่อกันเลยครับใบนี้ เบ่งปันเด่นล่างสามตัวสองสี่หก สองสี่หกนะท่านผู้ชมนะ สองสี่หก เบ่งปัน สามตัวให้พิจารณา ไปต่อกันครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางที่แล้วนะ หลักร้อยหลักสิบท่านผู้ชม หลักร้อยหลักสิบ สามเก้าสอง สองหกสี่ สามสองสี่ แนวทางที่แล้ว แนวทางที่แล้วแบ่งปันแปดห้า แปดห้าแปดเจ็ดนะ ทุกที่ แนวทางที่แล้วเจ็ดสี่และก็เจ็ดหกนะท่านทุกทีนะ เจ็ด แปดเจ็ดแปดห้าเป็นอดีตแปดห้าสองผ่าน ในทางที่แล้วหลักสิบผ่าน แต่หลักร้อยหลุดไปนะ หลุดไปนะท่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หลักร้อยสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า ให้พิจารณา อีกแล้วนะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผม